เอ้ยที่รัก คิดถึงจังเลยอ่ะเข้ามาหาพี่นะพี่ฝากเอายาเบาหวานมาให้พี่หน่อยได้ไหมแล้วตอนเนี้ยพี่แม่งหนักมากเลยแล้วก็ยาความดันด้วย ฝากมาสองอย่างเลยถ้าไม่หายนี่พี่ต้องไปหาหมอแล้วล่ะนะเออ แล้วก็เรื่องแฟนเก่าอ่ะ เราไม่คุยกันได้ไหมอ่ะ คือพี่ไม่อยากฟังเรื่องแฟนของหนูเลยอ่ะ นะแต่แฟนของพี่เนี่ยยืนขายของอยู่เลยเนี่ย ยืนย่างปลาหมึกขาปูดเลยเนี่ย ถ้าพี่ไม่เจอหนูนะ ป่านนี้พี่คงยืนย่างปลาหมึกเหนื่อยไปแล้วล่ะพี่ประชุมที่บริษัทกับนายพี่เนี่ย เขาให้พี่มาเลือกเนี่ยเอาน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดดีหนูว่ายังไงดีอีก15 นาทีเนี่ยพี่ต้องให้คำตอบเขาแล้วเนี่ยอ่ะนั้นเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเลือกให้เลย เอาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยดีกว่าหนูนี่ เด็ดจัดอร่อยจริง พี่ลองชิมมาแล้ว มันอร่อยมากๆเนื้อพริกเข้มข้นรสชาติแซ่บสุดๆถือว่าเป็นน้ำจิ้มที่ดีมากๆไปซื้อได้เลยปักตะกร้าไว้ให้แล้ว
โอ้ย มึงบ้าไปที่รักที่นอนมันเยอะแยะนอนหน้าห้องน้ำแล้วมาร์กหน้าทองคำอะไรเหมือนพระสังกัจจายนอนล้มอยู่ตรงเนี้ย
ก็ให้เลือกน้ำจิ้มไง
อะไร แล้วอยู่กันแค่นี้ทำไมถึงไม่ตะโกนคุยกันจะโทรมาทำไมโทรศัพท์อ่ะเน็ตมึงเยอะไงแล้วน้ำจิ้มมาเด็ดจัดเด็ดจัดทำไมมาขวดเดียว
ก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไงไปซื้อได้เลย
ปากตะกร้าอะไรจะเอา
ไม่ได้
เอาของมันดีมันเด็ดก็อยากได้เหมือนกันน่ะ
อันนี้ ของพี่ที่รักไม่ได้อยากกินไปซื้อไว้เองไม่ได้
จะเอา
ไม่ได้โอ๊ยไม่ได้ เอ้ยไม่ได้